นคร ด้วยระยะทาง 761 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทาง 11 ชั่วโมงครึ่ง ตามแผนเดินรถจะถึงปลายทางโดยประมาณ 6:30
จะพาเด็กเอ็นไปเที่ยวนะครับ รอติดตามนะครับ จะไปไหน เด็กเอ็นไปเฮ็ดเวียก จะเอาเด็กเอ็นไปส่งแม่ที่บ้านเลยครับ ส่งคืนแล้ว ไม่คุ้มค่าแรงเลยเด็กเอ็น พ้อกันครับ บริการดีมากครับ นครชัยแอร์ เลิศ บริการทุกระดับประทับใจ ใช่ไหม อรอุมา กินข้าวบนเครื่องอร่อยไหมครับเด็กเอ็น เอ็นจะไปไหนครับ กินข้าวบนเครื่องอร่อยไหมครับ กินเยอะๆ นะ จะได้โตเร็วๆ มากินข้าวนำกันพี่น้อง ข้าวบนเครื่องบินจะอร่อยไหม ปวดขาไหม ไปปวดขาไหม กับข้าว ข้าว ไม่ได้กินน้ำ พาเด็กเอ็นไปเที่ยวครับ คอยติดตามนะครับ ไปเที่ยวไหน มาครับ กินข้าวนำกัน เขาก็ซักข้อความไป วันนั้นก็มาสั้นเอาสามารถคนต้องใช้รถด่วนครับ เข้าไปห้องซักข้อความแบบนี้เอาไว้ เอา พอกันส่ำนี้พี่น้อง รอติดตามเลยว่าจะพาเด็กเอ็นไปเที่ยวกันเลย พ้อคลิปหน้าครับ เข้ากับเครื่องบินห้องซักข้อความไปเลย